อ้าว ถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผม EP นี้ฮะผมจะมาทำกับข้าวนะฮะคือแบบเพิ่งกลับมาจากไอ เมกา และอยากกินเมนูนี้มากเลย
เมกาเป็นโควิดอยู่
เอาเหรอเมกาบางนา วันนี้ผมจะมาทำกะเพรานะไปเข้าครัวกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะมาอีกเช่นเคยนะครับเพิ่งเมนูเกิดขึ้นฮะวันนี้ผมก็เลยแบบ อยากกินแบบเมนูแบบง่ายๆเลยนะ มาชิวๆเนี่ยบรรยากาศข้างหลังฮะ กะเพราเครื่องในไก่ ผมจะบอกเคล็ดลับในการทำกะเพราเครื่องในไก่นะเราเอาเครื่องในไก่หั่นนะฮะแล้วก็ล้างน้ำพอล้างน้ำเสร็จปุ๊บนะเราก็ล้างด้วยเกลือขยี้ขยี้ขยี้นะแล้วเราก็หั่นพอดีคำแล้วเราก็เอามาต้มก่อนมันจะไม่มีกลิ่นเครื่องในเลยเชื่อผมนะฮะพอสุกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมาผัดกันรอแป๊บนึงครับ ไม่คาว โอเคพักไว้ก่อนมา สิ่งสำคัญใน การทำสูตรผมนะก็จะมีพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกไทยดำนิดนึงนะเพื่อความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะร้อนแรงนิดนึงแล้วก็มี กระเพรา นี่กระเพราอันนี้ใส่เข้าไป ปั่นไปในตัว โอเค เนี่ย โอ้ ฉุดจริงๆข้างบ้านเขาจะด่ากูว่าเนี่ยผัดกะเพรา เวลาเนี้ยอุทยานเขาห้ามผัดนะอุทยานแห่งชาติ ทุกที่หรือเปล่าเขาห้ามทำกับข้าวอันนี้ไม่รู้นะนี่ผมไม่ได้อยู่อุทยานนะผมอยู่ที่บ้านถ้ำเสือนะ ปั่นเสร็จแล้วใส่ลงไปเลยครับ โอ้ ชูชาหอม นี่ครับพระเอกของเรา เครื่องใน ไป ฝนตก ฝนตกคุณผู้ชม ฝนตกนี่ครับผม เขาเรียกว่าอะไรวะ ซอสหอย ใส่เข้าไป อันนี้ฝาเขียว
ปลาร้า
อ้าวไอ้ที่นี่ปลาร้าไม่ใช่ เดี๋ยวเพิ่งตกนะเดี๋ยวเพิ่งตกขออีกแป๊บหนึ่งไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว <laughs> น้ำตาล น้ำตาลใส่ไปเลยนะฮะผัดให้หอมครับผม นี่ฮะอูมามิครับผมป้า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 ใส่ลงไป เมื่อกี้พูดถึงฝนขอ5 ทีก็5 ทีจริงตอนนี้เริ่มนี่ละ เริ่มหยุดนิดนึงละแต่ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่าแต่รีบทำเถอะ กระเพราครับผม แล้วผมชอบกินกระเพราเยอะด้วย ใส่ลงไปเลย เป็นเมนูที่แบบหลายๆคนแบบ สิ้นคิดนะ อะไรแบบคิดไม่ออกก็กะเพรากะเพรา หุงข้าวไหมครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ Freedom Trip อาหลิวพาไปกินนะ ไปมั่วแล้วอาหลิวพาเข้าครัวนะครับ EP นี้ก็เป็น กะเพราเครื่องในไก่นะครับแบบเป็นเมนูง่ายๆที่แบบคือผมอยากกินนะผมก็เลยทำเมนูนี้นะฝากด้วยครับผม ก็ต้องมา มีคนจาม ชิบหายแล้วเขาจะฟ้องกูวะ ผมไม่ได้อยู่อุทยานนะผมสามารถทำได้ใช่ไหม ไม่ดราม่านะคลิปนี้ก็ได้
อ้าวก็ถ่ายเสร็จแล้วอะก็อินเสิร์ตเองสิ
อ่ะคลิปหายแล้วสวัสดีครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับผม